สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะข้อมูลเชิงลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงมาก คือการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ FDI ในเวียดนามครับ ตัวเลขนี่พุ่งแรงจนน่าจับตาจริง ๆ ข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานี่ก็น่าสนใจมากนะครับคำถามสำคัญที่หลายคนสงสัย แล้วก็มีข้อมูลพยายามจะตอบก็คือไอ้ตัวเลข FDI ที่มันดูดีมากๆของเวียดนามเนี่ยมันเป็นการเติบโตที่ยั่งยืนจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่ภาพความสำเร็จบางจุดเท่านั้น อันนี้คือสิ่งที่เราจะมาลองคุยกันดูครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่ได้มาก็ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ คือมันแสดงให้เห็นทั้งตัวเลขการเติบโตที่สูงมากๆ แล้วก็ความพยายามจะยกระดับคุณภาพการลงทุนด้วย แต่ในขณะเดียวกันมันก็เผยให้เห็นความท้าทายเชิงโครงสร้างบางอย่างที่เวียดนามต้องเจออยู่เหมือนกันค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่ค่อนข้างน่าทึ่งกันก่อนเลย ข้อมูลล่าสุดนี่เห็นชัดเลยคือช่วง 5 เดือนแรกของปี 2568 ใช่ไหมครับ FDI ทะลุไป 18,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นทั้ง 51%เทียบกับปีก่อนหน้า ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราในเชิงลึกบ้างครับเนี่ย
ค่ะ ตัวเลข 51%นี้มันสะท้อนความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่งมาก ๆ ของนักลงทุนต่างชาตินะคะ ไม่ใช่แค่โครงการลงทุนใหม่ ๆ นะ แต่รวมถึงการขยายการลงทุนเดิมที่มีอยู่แล้วด้วย แล้วที่สำคัญนะคะ คือตัวเลขการเบิกจ่ายจริง หรือเม็ดเงินที่มันไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจจริง ๆ เนี่ย ก็เพิ่มขึ้นด้วยเกือบ 8%ในช่วงเวลาเดียวกัน แตะที่ 8,900 ล้านดอลลาร์
อ๋อ ครับครับ
อันนี้แสดงว่าโครงการมันเดินหน้าจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ตัวเลขสวย ๆ บนกระดาษอย่างเดียว ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนเขาคาดการณ์กันว่า FDI ทั้งปี 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะสูงถึง 40,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวค่ะ
โห ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วเม็ดเงินมหาศาลขนาดนี้ส่วนใหญ่มันไหลไปกระจุกตัวอยู่ที่ภาคส่วนไหนเป็นพิเศษครับ
ก็ยังคงเป็นภาคการผลิตและแปรรูปค่ะ อันนี้เป็นหัวใจหลักมาตลอดเลย กินสัดส่วนไปราวๆสัก 60-70%ของ FDI ทั้งหมดอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ครับผม
ซึ่งอันเนี้ยก็ตอกย้ำบทบาทของเวียดนามในฐานะฐานการผลิตที่สำคัญของโลกนะคะ แล้วก็รองลงมาก็เป็นภาคอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ประมาณสัก 15-27%ซึ่งก็เติบโตไปพร้อมๆกัน
ที่น่าสนใจคือเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพของการผลิตด้วยไหมครับ หรือว่ายังเน้นการผลิตแบบเดิมๆที่ใช้แรงงานเยอะๆอยู่ครับ
เริ่มเห็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นค่ะ คือมีโครงการลงทุนใหม่ๆ ที่เขาพยายามเน้นเทคโนโลยี แล้วก็มูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พวกโรงงานผลิตเส้นใยสังเคราะห์คุณภาพสูง หรือว่าโรงไฟฟ้าชีวมวลที่เป็นพลังงานสะอาด หรือการลงทุนในศูนย์โลจิสติกส์ขนาดใหญ่ๆ
ครับ
อันเนี้ยมันสะท้อนความพยายามของเวียดนามเองที่จะดึงดูดการลงทุนที่มันช่วยยกระดับอุตสาหกรรมในประเทศ ซึ่งมันสำคัญมาก ๆ นะคะ เพราะว่า FDI เนี่ยมีสัดส่วนสูงมากประมาณ 72-74%ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมดของเวียดนามเลย
โอ้โห เยอะมาก
ใช่ค่ะ การยกระดับคุณภาพ FDI เนี่ยมันก็เลยส่งผลโดยตรงต่อความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวของประเทศเขาค่ะ
พอจะเห็นภาพแล้วครับว่าเงินส่วนใหญ่ไปที่ไหน แล้วใครล่ะครับที่เป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่เป็นคนเอาเงินเข้ามาลงทุนขับเคลื่อนตัวเลขเหล่านี้
แชมป์เก่าเจ้าเดิมเลยค่ะ สิงคโปร์ยังคงครองอันดับหนึ่งอย่างเหนียวแน่นมาก ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่าบทบาทของสิงคโปร์เองเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่แหล่งเงินทุนโดยตรงอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นเหมือนประตูเชื่อมให้นักลงทุนจากภูมิภาคอื่น ๆ เข้ามาด้วย
อ๋อ เป็นฮับอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยผู้เล่นสำคัญในเอเชียที่เราคุ้นเคยกันดี อย่างเช่นเกาหลีใต้ จีน ญี่ปุ่น แล้วก็ฮ่องกงค่ะ ก็สลับสลับตำแหน่งกันไปในกลุ่มนี้
ครับ แล้วการลงทุนมันกระจายตัวดีไหมครับ หรือว่าเน้นไปแค่บางพื้นที่เป็นพิเศษ
ถึงแม้ว่าจะกระจายไปหลายจังหวัดนะคะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจังหวัดที่มีความพร้อมมาก ๆ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน มีแรงงานที่มีฝีมือ แล้วก็นโยบายส่งเสริมที่ชัดเจนเนี่ยก็มักจะได้เปรียบอยู่ดีค่ะ
เช่นที่ไหนบ้างครับ
ก็อย่างเช่น บักนินทางตอนเหนือนะคะ หรือว่าฮานอยหรือนครโฮจิมินห์ทางใต้ อย่างโฮจิมินห์เนี่ยเขามีแผนที่แบบว่าทะเยอทะยานมากเลยนะคะ ทั้งจะสร้างนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคแห่งใหม่ แล้วก็ปรับปรุงพื้นที่อุตสาหกรรมเดิมให้กลายเป็นศูนย์กลางด้านนวัตกรรม แล้วก็อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ด้วยค่ะ
ฟังดูมีปัจจัยบวกหลายอย่างเลยนะครับ แล้วอะไรคือแรงขับเคลื่อนหลักๆ จริง ๆ ที่ทำให้ FDI ยังคงไหลเข้าเวียดนามอย่างต่อเนื่องขนาดนี้ครับ
ปัจจัยสนับสนุนหลักๆ ก็คงจะเป็นนโยบายปฏิรูปที่ทำมาต่อเนื่องของรัฐบาลนะคะ ความพยายามที่จะลดขั้นตอนทางราชการต่างๆ ให้มันง่ายขึ้น แล้วก็เสถียรภาพทางเศรษฐกิจมหภาคของเขาที่ค่อนข้างดี และอีกอย่างที่สำคัญคือการที่เวียดนามเข้าร่วมข้อตกลงการค้าเสรีหลาย ๆ ฉบับหรือ FTA นะคะ มันทำให้นักลงทุนมองเห็นโอกาสในการเข้าถึงตลาดที่ใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ฟังดูดีมาก แต่ในอีกด้านหนึ่งผมเห็นข้อมูลบางส่วนก็ชี้ให้เห็นถึงความท้าทายที่สำคัญเหมือนกันใช่ไหมครับ ประเด็นหลักๆ ที่เขากังวลกันคืออะไรครับ
ใช่เลยค่ะ อันเนี้ยเป็นประเด็นที่ผู้เชี่ยวชาญในเวียดนามเองก็กังวลกันมากนะคะ หลักๆ เลยคือ 1. การถ่ายทอดเทคโนโลยี แล้วก็ทักษะการบริหารจัดการจากบริษัทต่างชาติเนี่ยมาสู่คนท้องถิ่นหรือบริษัทท้องถิ่นเองยังค่อนข้างจำกัดอยู่ค่ะ
อืม ครับ
2 ก็คือการเชื่อมโยงหรือที่เขาเรียกว่า linkages นะคะ ระหว่างบริษัท FDI กับผู้ประกอบการในประเทศเองเนี่ยมันยังไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่
หมายความว่ายังไงครับ อันเชื่อมโยงยังไม่แข็งแกร่ง
ก็คือพูดง่ายๆว่าบริษัทต่างชาติอาจจะยังนำเข้าวัตถุดิบหรือชิ้นส่วนต่างๆ จากต่างประเทศเป็นหลักอยู่ ไม่ได้หันมาซื้อจากผู้ผลิตในเวียดนามมากเท่าที่ควรนะคะทำให้ผลประโยชน์จากการลงทุนมันอาจจะยังกระจุกตัวอยู่บ้าง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ นั่นก็หมายความว่า แม้ตัวเลข FDI จะดูสูงมาก แต่ผลดีที่เกิดขึ้นมันอาจจะยังไม่ได้กระจายไปสู่เศรษฐกิจฐานราก หรือผู้ประกอบการรายย่อยเท่าที่ควรจะเป็น อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่น่ากังวลเลยค่ะ แล้วก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่เวียดนามต้องพยายามปรับกลยุทธ์นะคะ ไม่ใช่แค่มองว่าจะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเข้ามายังไง แต่ต้องคิดว่าจะดึงดูดการลงทุนที่มันสร้างประโยชน์อย่างยั่งยืนได้ยังไงมากขึ้น คือต้องเน้นเทคโนโลยีที่มันสูงขึ้น เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ ต้องสร้างความเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจภายในประเทศให้ได้จริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปจากการที่เรามาคุยกันเรื่องข้อมูลชุดนี้เนี่ย เราก็เห็นภาพเวียดนามในฐานะแม่เหล็กดึงดูด FDI ที่ยังคงร้อนแรงอยู่นะครับนำโดยภาคการผลิตแล้วก็นักลงทุนหลักอย่างสิงคโปร์ แต่ก็ภายใต้ตัวเลขที่ดูสวยงาม มันก็มีความท้าทายซ่อนอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องการยกระดับคุณภาพ แล้วก็การกระจายผลประโยชน์จากการลงทุนให้มันทั่วถึงมากขึ้น
ใช่ค่ะ และนั่นก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะอยากทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะคะว่า ในวันที่เศรษฐกิจโลกมันผันผวนแล้วการแข่งขันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย เวียดนามจะสามารถรักษาแรงดึงดูดนี้ต่อไปได้ยังไง แล้วก็จะออกแบบนโยบายยังไง เพื่อให้ FDI ที่เข้ามาเนี่ย มันไม่ใช่แค่มาช่วยเพิ่มตัวเลข GDP เฉยๆ แต่เป็นการลงทุนที่มันช่วยยกระดับศักยภาพของคนเวียดนาม แล้วก็ธุรกิจท้องถิ่นได้อย่างแท้จริง แล้วก็ยั่งยืน อันนี้คือโจทย์ใหญ่สำหรับอนาคตของเวียดนามเลยค่ะ